นั่งพิงไว้
ไปแล้วครับ
อย่ายื่นหัวไปโดนคนอื่น
อย่าเปิดลูกอย่าเปิด
ไม่ได้เปิดน้องแค่เล่นอันนี้
นี่ไม่ครับไม่เล่นไม่เล่นดูทาง นี่ครับ นู่นครับรถไฟ
โอ้นี่
ไปแล
มือมือมือ้
ว
อย่ายื่นออกไป
ทำไมอ่ะ
มันจะโดนมือปูนมือหักเลยดิพี่เขาไปข้างหน้าแล้วอ่ะ
โอ้นี่อะไรอะไรอะไรอ่ะ
เนี่ยก็ดูข้างหลังเนี่ยนะ มองภาพมุมกว้างก็ดูไปย้อนหลังไป ก็จะรู้เป็นอะไร เห็นไหม
อะไรอ่ะ
เออดูภาพมุมกว้าง
อ้าวมีดอกไม้
อืม อ่ะดูสิ ดูสิ ไปแล้วครับ
อย่ายื่นออกไปนะลูก
ไป ได้
ไปแล้วครับ
โดนฟาดกับ นี่นะผนังนี่
นี่อะไรนะป๊า
ขายของเล่น
อยากเข้าไป
รุ่นคิตตี้เขาขายของเล่น เข้าไปเขาขายของเล่น
ครับ
อยากเข้าไป
อ๋อเก็บตังค์
อ่า
เอาเก็บตังค์ลูก
ตั้งอะไร
นี่ครับ
เก็บเงินค่าเข้าไปเล่นไงครับ
หนุกไหมครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ